Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì đây. Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ลุกลุกทำไมมไนเียนลรกตัวเุงหนูลุกพี่ป่านะจะยังเยอะแม่เรียนมังไหนแล้วมันหายใจได้แล้วหายใจเต็นตุ๊บต๊บต๊บแล้วอะน่บอกเจ้าทไมมันไม่เอาหัวขึ้นอะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันไม่มีพลังเอ้ยขจะหายแล้หรอแ้มจะ่อมันเืดเยนลูกันโอ้น้องขย้จิวแล้วบอกเจ้ามันเสียแล้วีเียดออกมาเพราะยังว่ามันจะเขียด เงี้ยหยวเลูนกนเงียหยับขาลูกนะหยับขาหยับขาลูกครับหยาบใบย่าไป,ไปกวนกกวนันสิเขียดนหยับใบ